จะเป็นอย่างไรหากตัวละครจากสองโลกนิทานมาพบกัน อย่างหนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่า พวกเรา KonHiwNang จะมาสปอยกาลครั้งหนึ่งกับคดีปริศนา หนังเริ่มมาที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินทางเข้าเมือง เจอแม่มดระหว่างทาง แม่มดพูดว่า ของสวยงามก็ย่อมมาพร้อมกับหนามแหลมคมนั่นแหละจ้ะสาวน้อย แต่หนูน้อยหมวกแดงไม่สนใจ เดี๋ยวสิแม่หมวกแดง นี่ฉันเป็นแม่มดนะ คือฉันกำลังจะเดินทางไปเมือง ขอตัวนะคะ แม่มดพูดว่า เจ้าใส่รองเท้าแบบนั้น เดินทางไกลลำบากน่าดู เดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์เปลี่ยนรองเท้าให้สวยวิ่งวับเลย ไม่เป็นไรค่ะ หนูน้อยหมวกแดงรีบเดินหนีไป แม่มดรีบวิ่งมาดักหน้า ในอาณาจักรนี้น่ะ ความสวยงามคือทุกอย่าง ฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของเธอ ให้สวยสมกับอาณาจักรนี้ แม่มดก็ใช้เวทมนต์ รองเท้ากลับไม่ได้สวยอย่างที่คิด แต่เป็นรองเท้าที่เปื้อนโคลนแทน หนูน้อยหมวกแดงเอารองเท้ามาล้าง ฉันไล่เวทมนต์ได้เยอะแยะเลยนะ แต่เวลาเสกรองเท้า ฉันเสกไม่ค่อยเก่ง หนูน้อยหมวกแดงทำรองเท้าหลุดมือ ไหลไปตามลำธาร เดินตามลำธารมาเจอรองเท้าที่มีผู้หญิงใส่อยู่ เธอกำลังฝังศพสัตว์เลี้ยงของเธอ นั่นรองเท้าฉัน รองเท้าของเธอเหรอ แล้วก็ถอดคืน ฉันชื่อหนูน้อยหมวกแดงจ้ะ แล้วเธอล่ะ ซินเดอเรลล่า นกที่ฉันเลี้ยงกลับดาวนกไปแล้ว พอน้ำตาไหล หนูน้อยหมวกแดงก็เห็นภาพในอดีต ที่เพิ่งเจอกัน แต่ฉันลางสังหรณ์แม่นมากนะ คนที่กลั่นแกล้งเธอน่ะ คือแม่เลี้ยงของเธอใช่ไหม หรือจะเป็นแอนพี่สาวต่างแม่ของเธอ อีกอย่าง ชื่อของเธอน่ะ ซินเดอร์แปลว่าถ่าน ชื่อเธอแปลว่าเลอะถ่านไปทั้งตัวน่ะ ซินเดอเรลล่าเริ่มร้องไห้แล้วพูดว่า ในอาณาจักรนี้น่ะ ความสวยงามมันคือทุกอย่าง ปราสาทที่พระราชาอาศัยอยู่ จึงเป็นปราสาทที่สวยที่สุดในโลก สิ่งที่ไม่สวยงามนั้นบาปมหันต์ ภาพตัดมาที่บ้าน แม่เลี้ยงกับพี่สาวทั้งสองคนกำลังนั่งทานอาหาร ซินเดอเรลล่าเดินเข้ามา ขอไปงานเต้นรำด้วย แอนพี่สาว อย่าบอกนะว่าเธอนึกฝันจะไปงานเต้นรำกับพวกเรา แม่เลี้ยงกับมาโก้พี่สาวอีกคนก็หัวเราะตาม มาโก้ทำขนมตก นกพิราบของซินเดอเรลล่าบินลงมากิน นกพิราบชั้นต่ำ สิ่งที่ไม่สวยงามอยู่ที่อาณาจักรนี้ไม่ได้ ใช้ไม้กวาดตีนกพิราบตาย ถึงจะได้ไปงานเต้นรำ เธอก็ไม่เคยได้คุยกับเจ้าชายอยู่ดีนี่ ถ้าต้องแต่งงานกับเจ้าชายที่ไม่ได้ชอบ เธอจะมีความสุขเหรอ มีสิ ถ้าได้แต่งงานกับเจ้าชายนะ เจ้าชายน่ะวิเศษมากๆเลย ปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียม ไม่ว่ารูปลักษณ์จะอย่างไง ตัวฉันเองเคยเห็นเจ้าชายอยู่ครั้งหนึ่งน่ะ ตะลึงจนพูดไม่ออก ตกหลุมรักไม่ทันตั้งตัว หนูน้อยหมวกแดงชวนไปงานเต้นรำ เสื้อผ้าแบบนี้พวกเขาไม่ให้ฉันเข้าปราสาทหรอก แม่มดก็โผล่เข้ามา กำลังลำบากอยู่ใช่ไหม แค่เสกชุดสวยๆให้ไปงานเต้นรำ แล้วแม่มดก็เสกชุดให้ซินเดอเรลล่า หนูน้อยหมวกแดงเห็นชุดสวยเลยขอบ้าง เสกให้ฉันบ้างสิ ฉันก็จะไปงานเต้นรำเหมือนกัน แล้วแม่มดก็เสกให้ สุดยอดดีสุดๆเลย แต่ทำไมรองเท้าฉันเลอะโคลนอีกแล้ว หนูน้อยหมวกแดงขอให้แม่มดเสกรองเท้าให้ซินเดอเรลล่า ฉันไม่ค่อยถนัดเสกรองเท้าน่ะ และแม่มดเทค่าก็โผล่มา ไม่เจอกันนานเลยนะป้าบาบาร่า ใช้คาถาแบบนี้เดี๋ยวเวทมนต์ก็เสื่อมตอนเที่ยงคืนพอดีนะสิ แต่ถ้าเป็นไม้กายสิทธิ์ เวทมนต์จะอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง จะให้ฉันเสกรองเท้าให้เธอ เป็นรองเท้าแก้วคู่สวยเลยดีไหม หนูน้อยตอบตกลง แต่ซินเดอเรลล่าไม่มีรองเท้า เลยยืมของบาบาร่ามาใส่ แล้วเทค่าก็เสกรองเท้าแก้วให้ทั้งสองคน เวทมนต์จะอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น คนแรกที่เป็นคนสวมรองเท้านี้จะสวมได้พอดี คนอื่นจะไม่มีทางสวมได้แน่ บาบาร่าได้เสกหนูให้เป็นคน ยินดีที่ได้รู้จักคุณหนูทั้งสอง กับผมเป็นหนูชื่อพอล ถ้าเป็นเรื่องปราสาทขอให้บอกพอล และฟักทองเป็นรถ เพื่อพาหนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่าไป แล้วทั้งสองก็เริ่มออกเดินทาง ระหว่างทางไปชนกับของบางอย่าง พอลงมาดูเจอเป็นชายคนหนึ่ง ซินเดอเรลล่าบอกว่าเป็นช่างทำผมชื่อคุณฮันน่ะ เป็นช่างในวังมือหนึ่งของโลกเลยนะ ถ้าให้คุณฮันตัดผมให้ จะสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลย หนูน้อยหมวกแดงก้มไปฟังเสียงหายใจ แล้วบอกว่าเขาตายแล้วล่ะ หนูน้อยหมวกแดงเห็นภาพในอดีตอีกครั้ง ดูที่ส้นเท้าสิ มีโคลนเปื้อนเต็มไปหมด แสดงว่ามีคนแบกเขามาแล้วลากมาตลอดทาง พวกเราไม่ได้ขับรถม้าชนเขาตาย แต่เขาตายนานแล้วต่างหาก หนูน้อยหมวกแดงถามซินเดอเรลล่า เอายังไงดี ถ้าเราไปแจ้งความต้องให้ปากคำ เราจะไปงานเต้นรำไม่ทัน ตัดสินใจเอาใบไม้อำพรางศพไว้ ทั้งสองก็เดินทางมาถึงปราสาท ไม่ได้ไม่ได้ คนอัปลักษณ์จะเข้าปราสาทได้ไง กลับไปซะ ผู้คนกำลังเต้นรำกันอย่างสวยงาม หญิงแม่คะ มาโก้ล่ะ ออกจากบ้านก่อนเราอีก ผมหนูทรงนี้โอเคหรือเปล่าคะ ให้คุณฮันตัดให้ต้องเลิศอยู่แล้ว อีกอย่างเจ้าชายชอบผู้หญิงผมสั้น แล้วพระราชาก็เดินมาพร้อมกับเจ้าชาย พระราชากล่าว ท่านทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่งานเต้นรำ งานในคืนนี้จัดขึ้นเพื่อหาคู่ครองให้กับเจ้าชายลูกรักของข้า หญิงสาวในงานตื่นเต้นทำตัวไม่ถูก ไปเลือกคู่ครองของเจ้า ลืมผู้หญิงที่หายไปคนนั้นสักทีเถอะ แล้วเจ้าชายก็เดินผ่านคนแล้วคนเล่า จนมาถึงซินเดอเรลล่า เจ้าให้เกียรติเต้นรำกับข้าได้ไหม ยินดีเพคะ ทั้งสองเริ่มเต้นรำกันด้วยลีลาอันสวยงาม มีทหารวิ่งเข้ามา ฝ่าบาท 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 มีอะไร ท่านทั้งหลายขอจบงานแต่เพียงเท่านี้ เมื่อสักครู่มีคนไปพบร่างของช่างทำผมฮัน พบรอยเกือกม้าบนหน้าผาก แถมยังเจอบาดแผลช่วงท้ายทอย แสดงว่าถูกรถม้าชนแล้วหัวไปกระแทกหิน ฆาตกรอยู่ในพวกเรานี่แหละ ห้ามใครออกจากปราสาทจนกว่าจะตรวจรถม้าเสร็จ ที่วานให้ไปทำเมื่อกี้ล่ะ เรื่องรถม้าเปื้อนเลือดเหรอครับ ล้างจนเกลี้ยงแล้วล่ะครับ ชีสกับไวน์ปราสาทนี้น่ะสุดยอดมากเลยนะครับ เสนาบดีรายงาน รอบๆศพฮันมีเศษชีสตกอยู่ ถ้าอย่างนั้นฆาตกรก็ชอบกินชีส ไปหาคนที่ชอบกินชีสจากทั่วอาณาจักรมา เจ้าหนูรีบเอาชีสเก็บ อย่าปักปำผมนะครับ ผมเพิ่งกินชีสตอนมาถึงปราสาทนี่เอง แล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้น ทหารเข้ามารายงาน จากการตรวจสอบแล้วไม่พบคราบเลือด หมอที่ชันสูตรศพจากการแข็งตัวของเลือดแล้ว เขาถูกตีที่ท้ายทอยก่อนจะได้บาดแผลที่หน้าผาก ทหารเจอหินลับมีดเปื้อนเลือดที่บ้านของฮัน และช่อผมจำนวนมาก แสดงว่าพวกลูกค้าผู้หญิงที่ฮันเผลอตัดผมพลาดไปคงแค้นมาก พระราชา แสดงว่าผู้หญิงที่ผมสั้นเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวที่ผมสั้นถูกเรียกออกมา ผมพวกนี้เป็นผมของเธอใช่ไหม หญิงสาวทั้งห้าพยักหน้า หนูน้อยหมวกแดงยกมือ ทฤษฎีของเสนาบดีผิดนะคะ ชอบผมพวกนี้น่ะมันดูแปลกๆ ปกติคนเราจะตัดผมต้องแกะโบออกก่อนเพคะ คุณฮันไม่ได้ตัดผมพวกนี้พลาดหรอกเพคะ เจ้าชาย ตัวข้าเองเคยได้ยินเรื่องฉาวโฉ่ของคุณฮันมานะครับ เขาอิจฉาผู้หญิงผมสวยที่ไม่ใช่ลูกค้าเขา เวลาที่เขาเจอกับผู้หญิงผมสวย เขาจะกลั่นแกล้ง ตัดผมของหญิงสาวพวกนั้น พี่สาวแอน ที่จริงเราแอบเข้ามาตอนบ่าย เพื่อมาเจอเจ้าชาย ขอให้เจ้าชายชวนหม่อมฉันเต้นรำ ฉันไปถึงหน้าห้องประตูเจ้าชายแล้ว แต่ไปได้ยินเสียงบางอย่างเข้าน่ะสิ ได้ยินเสียงเจ้าชายกับคุณฮันกำลังทะเลาะกัน เรื่องนี้เป็นความจริงหรือเปล่าคะ ตามนั้นเลย ฮันเข้ามาหาข้าที่ห้อง ฮัน เจ้าไปเอาผมมาจากไหน ข่าวลือพวกนั้นเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ทุกคนต่างมีความลับของตัวเอง กระหม่อมเห็นนะ เรื่องเมื่อหนึ่งปีก่อน เจ้าชายก็สารภาพกับพระราชา เมื่อหนึ่งปีก่อน คนที่ทิ้งมงกุฎของท่านพ่อไปก็คือข้าเอง อย่าบอกนะว่า เพราะสาวรับใช้คนนั้น ข้าโกรธท่านพ่อที่ไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของข้ากับเลมี่ เลมี่ไม่ต้องกังวลเรื่องท่านพ่อหรอก เดี๋ยวข้าจะไปเกลี้ยกล่อมเขาให้เอง เจ้าน่ะสำหรับตัวข้างามกว่าผู้ใด หลังจากที่ข้าไปคุยกับท่านพ่อ เลมี่ก็หายตัวไป พระราชาก็บอกกี่รอบแล้วว่าเข้าใจผิด ข้าไม่ได้ขวางพวกเจ้าเลย แต่นางหายไปของนางเอง หนูน้อยหมวกแดง ขอขัดจังหวะหน่อยเพคะ หม่อมฉันอยากฟังเรื่องต่อจากนั้น กระหม่อมคิดมาตลอด กระจกประจำราชวงศ์ของเจ้าชายสวยมาก ให้คนส่งมาที่บ้านของกระหม่อมหน่อย เจ้าชายตัดสินใจไม่ส่งกระจกไป เจ้าลูกชายอย่าบอกนะ ว่าเจ้าเป็นคนฆ่าปิดปากช่างฮัน เรื่องมงกุฎนะ เจ้าชายปฏิเสธ โดยบอกว่าตั้งใจจะบอกพระราชาหลังงานเต้นรำอยู่แล้ว น่าเสียดายแต่เจ้าไม่มีหลักฐานยืนยัน ข้าอยากอยู่คนเดียว เลยออกไปเดินเล่น หนูน้อยหมวกแดงถาม เวลาไปเดินเล่นเจอใครบ้างไหมคะ ไม่เลย ปกติข้าชอบไปเดินบนเนินที่ไม่มีคนน่ะ เสนา เจ้าชายมีแรงจูงใจที่จะฆ่าฮัน แถมไม่มีพยานด้วย เจ้าชายก็โดนจับตัวไป มีหญิงสาวลึกลับโผล่เข้ามา เจ้าชายไม่มีวันฆ่าคนหรอก เจ้าชายอยู่ที่เนินมิวดี หม่อมฉันอาศัยอยู่ถ้ำในป่าแถวนั้น หม่อมฉันมองอยู่ตลอดเลยเพคะ ถ้าเรื่องที่เจ้าพูดเป็นความจริง แสดงว่าเจ้าชายมีพยานนะสิ แม่เลี้ยงก็แทรกขึ้นมา หม่อมฉันขอเตือนนะ จะไปเชื่อคนรูปร่างสกปรกอย่างนางได้อย่างไร หนูน้อยหมวกแดง หม่อมฉันเจอหนามของพุ่มไม้ ตอนเจ้าชายโดนจับตัวไป หนามพุ่มไม้นั่นขึ้นอยู่แถวป่า ทางไปเนินบิวดีน่ะ ถ้างั้นเจ้าชายก็เสด็จไปจริงๆนะสิ พระราชา พาตัวเจ้าชายกลับมาที มีคนมาเป็นพยานให้เจ้า เสียงระฆังดังขึ้น หนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่ารีบวิ่งออกจากปราสาท สะดุดล้มรองเท้าหลุด เจ้าชายก็ตามมา รอข้าก่อนสิ ทั้งสองรีบออกจากปราสาท เจ้าชายเก็บรองเท้าแก้วไว้ ออกมาได้ไม่ไกล เวทมนต์ก็เสื่อมลง ทั้งสองกำลังนอนพัก หนูน้อยหมวกแดงได้ยินเสียงทหาร ไปทางนั้นแล้วน่ะ ตามไปเลย หนูน้อยหมวกแดงเดินตามเสียงไป เจอกับมาโก้ พี่สาวอีกคนของซินเดอเรลล่า เธอมาช่วยฉันหน่อยสิ ทหารกำลังตามหาฉัน ฉันพลั้งมือฆ่าช่างฮันเองนั่นแหละ มาโก้เริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น คุณฮันส่งจดหมายมาหาฉัน บอกว่าจะตัดผมให้เป็นพิเศษ ก่อนไปงานเต้นรำ พอฉันเข้าไป อยู่ๆก็รู้สึกวิงเวียน จะหันกลับไปดู ฉันก็ถูกตีเข้าที่ท้ายทอยอีกที พอได้สติ เห็นคุณฮัน ฉันก็รู้เลยว่าคุณฮันตายแล้วน่ะ แล้วในมือฉัน เธอก็จำไม่ได้หรอกเหรอว่าเธอฆ่าฮันจริงๆ ฉันแบกเขาขึ้นเกวียน แอบข้างถนน รอให้รถม้าวิ่งผ่าน รออยู่แป๊บหนึ่ง ก็เห็นรถม้าแปลกตาวิ่งมา พอฉันผลักเขาลง ฉันก็หนีไป ทหารเข้ามาจับตัวนาง หนูน้อยหมวกแดงผลักมาโก้ไปให้ทหาร นี่ไงมาโก้ที่ตามหาอยู่ เขาเพิ่งสารภาพว่าฆ่าฮัน นำตัวไปเลย ไหนบอกว่าจะช่วยฉันไง นางปีศาจ นางมารร้าย มีชิ้นส่วนแก้วหล่นมาจากมาโก้ ก่อนจะโดนทหารจับไป เสนาก็เข้ามา ทำให้นางรับสารภาพได้ ท่านนี่เก่งจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ฆาตกรหรอก เขาชอบแกล้งคนอื่น ก็เลยสอนให้หลาบจำกันหน่อยนะ หนูน้อยหมวกแดง ขอเข้าไปดูที่บ้านคุณฮัน เจอคราบเลือดเก่า หยิบแก้วขึ้นมา ลางสังหรณ์ก็เกิดขึ้น ท่านเสนา รบกวนช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ตัดมาที่บ้านของซินเดอเรลล่า เจ้าชายเข้ามาพร้อมกับทหาร เสนากล่าว เจ้าชายทรงกำลังตามหาเจ้าของรองเท้าแก้วอยู่ ได้ยินมาว่ามีแต่เจ้าของรองเท้าเท่านั้นที่จะสวมใส่ได้พอดี ซินเดอเรลล่าหยิบรองเท้า สวมได้พอดี งั้นหรือเจ้านี่เอง จับตัวนางไปซะ หนูน้อยหมวกแดงเดินออกมา แผนฆาตกรรมของเธอทำไมมันสะเพร่าขนาดนี้ คนที่ฆ่าคุณฮันก็คือเธอไง ฉันก็ว่ามีอะไรแปลกๆตอนเจอเธอ แรงจูงใจคือความสวยของเธอยังไงล่ะ คุณฮันเห็นความสวยที่แท้จริงของเธอ เลยหน้ามืดที่จะตัดผมเธอเอามากๆ คุณฮันเข้ามาตัดผมของซินเดอเรลล่า ในอาณาจักรนี้มันไม่ควรมีใครผมยาวสลวยสวยงาม ซินเดอเรลล่าก็พลั้งมือฆ่าคุณฮัน โดยจะโยนความผิดให้คุณมาโก้ เขียนจดหมายปลอมเป็นคุณฮัน เรียกคุณมาโก้มาที่บ้าน แล้วตีหัวเขาให้สลบ แต่เธอทำพลาดไปอย่างหนึ่ง คุณมาโก้ไม่สลบ เธอใช้รองเท้าตีซ้ำ นี่เป็นเศษแก้วจากตอนนั้นยังไงล่ะ ที่เธอพูดมาก็แค่เดานี่นา แล้วซินเดอเรลล่าเอารองเท้ามาใส่ รองเท้าของฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ทีนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่ใช่ฉัน เศษแก้วนี้น่ะ ไม่ใช่จากคู่นี้หรอก ถึงงั้นก็เถอะ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากเธอ ที่จริงรองเท้าแก้วที่เธอใส่ ไม่ใช่ที่ทำตกไว้ที่ปราสาทหรอก แต่เป็นรองเท้าแก้วของเธอ มันฝังอยู่ในศพนกพิราบของเธอยังไงล่ะ ตัวเธอเองมีรองเท้าแก้วสองคู่ รองเท้าแก้วที่เธอทำตกอยู่นั่นต่างหาก แล้วเสนาก็เอาข้างที่ใช้ตีหัวคุณฮัน ประกบกับเศษแก้ว เมื่อวานน่ะ เธอพบกับคุณเทค่าสองครั้ง ได้รองเท้าแก้วมาสองคู่ รอบสองคือตอนที่ฉันอยู่ด้วย ส่วนรอบแรกคือตอนที่ฆ่าคุณฮัน เทค่ากับบาบาร่าก็โผล่มา คุณน่ะจำคนผิดหรือเปล่า บาบาร่า ก็รอบสองฉันเสกให้เธอสวยขึ้นยังไงเล่า เทค่าจะจำเธอไม่ได้มันก็ไม่แปลกหรอก การที่เธอสวมรองเท้าได้พอดี ก็แสดงว่าเธอคือคนร้าย ซินเดอเรลล่า ตามนั้นแหละ ฉันเป็นคนฆ่าเขาเอง ซินเดอเรลล่าโดนจับตัวไป ผู้ถูกเลือกในงานเต้นรำถูกจับตัวไป เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ถึงจะไม่โดนจับตัวไป ก็ไม่ได้จะแต่งงานกับนางอยู่แล้วล่ะ ข้าต้องไว้หน้าท่านพ่อนะ ก็เลยต้องเต้นรำกับใครสักคน อ๋อ ชอบให้ความหวังสินะ ตัวข้าน่ะมีนางในใจอยู่แล้ว หนูน้อยหมวกแดง หม่อมฉันไปตรวจบ้านคุณฮัน เจอคราบเลือดเก่า เจ้าอยากจะบอกอะไรกันแน่ คุณเลมี่โดนคุณฮันทำร้าย พยายามขัดขืน ทำให้เกิดแผลเป็นบนใบหน้า เลยคิดจะหายตัวไป หญิงสาวลึกลับก็เข้ามา นั่นใครนะ หญิงที่มีแผลเป็นบนใบหน้าไม่คู่ควรกับเจ้าชายหรอกเพคะ เลมี่ เจ้ายังคงงดงามกว่าผู้ใด ทั้งสองก็กอดกัน ภาพก็ตัดมาที่ปราสาท ดีใจด้วยนะคะ ที่ท่านพ่อทรงเปิดทางให้แล้ว เป็นเพราะเจ้าเลยแท้ๆ ทำให้ข้ารู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วหนูน้อยหมวกแดงขอตัวออกเดินทางต่อ หนังก็จบลง